วันนี้มีงานกลุ่มนะคะ โดยให้นักศึกษาไปหาบริษัทด้านการส่งออกนะคะ
นี่ไงทุกคนถึงแล้ว
Wow.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้องการติดต่อเรื่องการส่งออกสินค้าครับ ไม่ทราบว่าทางบริษัททำเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
บริษัทคอมแพคคอมเพรสเซอร์เทคโนโลยีจำกัดมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตและจำหน่ายคอมเพรสเซอร์ and ปั๊ม spare part โดยทางเราเป็นผู้ออกแบบและผลิตวาล์วสำหรับคอมเพรสเซอร์เจ้าเดียวในประเทศไทย และผลิตในประเทศไทยซึ่งออกแบบและควบคุมคุณภาพการผลิตโดย Specialist ชาวเยอรมันที่มีประสบการณ์มากกว่า 40 ปี ทางเราได้ผลิตและจำหน่ายให้กับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งบริษัทคอมแพคคอมเพรสเซอร์เทคโนโลยีจำกัด ยังได้ให้บริการ Rotating Maintenance Service เพื่อคอมพอร์ต and ปั๊มทุกประเภททุกแบรนด์และสะส่งให้ลูกค้า 13 ประเทศ เยอรมัน อิตาลี ออสเตรีย รัสเซีย อิหร่าน เบลารุส ดูไบ อินเดีย เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย จีน กระบวนการขั้นตอนในการส่งออกเนื่องจากบริษัทของเราใช้เงื่อนไขการซื้อขายแบบ Ex-Works ซึ่งหมายถึงผู้ซื้อจะเป็นผู้รับผิดชอบการขนส่งและบริการศุลกากรทั้งหมดหลังจากได้สินค้าที่โรงงานของเราดังนั้น ขั้นตอนของบริษัทจะมุ่งเน้นในการจัดเตรียมสินค้าให้พร้อมสำหรับการส่งมอบได้แก่ 1. ตรวจสอบคุณภาพและความครบถ้วนของสินค้า 2. บรรจุหีบห่อให้เหมาะสมกับการขนส่งระหว่างประเทศ 3. จัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องเช่น Invoice Packing List 4. นัดรับผู้รับสินค้าจัดเตรียมขึ้นเพื่อการโหลดสินค้า 5. ส่งมอบสินค้าตามวันที่ผู้ซื้อกำหนดที่หน้าโรงงานของบริษัท
ถึงสักที เฮ้อ เหนื่อย สวัสดีครับ เอกสารที่ต้องจัดเตรียมเพื่อประกอบการส่งออกสินค้า บริษัทมีอะไรบ้างครับ
มี 5 ประเภทค่ะ 1 นะคะก็คือ Commercial Invoice คือใบแจ้งราคาที่ผู้ขายออกให้ผู้ซื้อหลังจากตกลงซื้อขายแล้ว มีรายละเอียดสำคัญก็คือ ชื่อผู้ขายผู้ซื้อรายละเอียดสินค้า มูลค่ารวม เงื่อนไขการส่งมอบ วันที่ออกใบและเลขที่อ้างอิงค่ะ 2 Packing List คือรายการสินค้าแต่ละชิ้น จำนวนของสินค้า น้ำหนัก ขนาด จำนวนหีบห่อ วิธีการบรรจุ เช่น ใส่กล่อง ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ 3. ใบเสนอราคาสินค้าและ PO ใบเสนอราคานะคะก็คือผู้ขายออกให้ก่อนตกลงซื้อขาย เพื่อบอกเงื่อนไขราคาและการส่งของ ส่วนใบสั่งซื้อจะเป็นผู้ซื้อออกให้ตอบกลับเพื่อยืนยันตกลงซื้อตามราคาที่เสนอมาค่ะ Certificate of Origin ออกโดยหอการค้าหรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องบอกว่าสินค้านี้ผลิตในประเทศใด เพื่อใช้ลดภาษีนำเข้า หรือบางประเทศบังคับให้แนบตอนนำเข้า 5. เอกสารทางเทคนิคสินค้า เอกสารที่ระบุรายละเอียดทางเทคนิค เช่น ขนาด วัสดุ มาตรฐานการผลิต วิธีติดตั้งหรือใช้งาน ใช้ในกรณีที่สินค้าประเภทเครื่องจักร ชิ้นส่วนอุตสาหกรรม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ลูกค้าบางรายอาจขอยืนยันเพิ่มเติมว่าตรงตามมาตรฐานที่ตนต้องการค่ะ
เมื่อสินค้าออกนอกประเทศแล้วมีกระบวนการอย่างไร ความรับผิดชอบทั้งหมดจะเป็นของผู้ซื้อ เช่น การนำเข้า ศุลกากรส่งออกนำเข้า บริษัทจะคอยประสานงานสนับสนุนให้ข้อมูลตรวจสอบสถานะเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าได้รับสินค้าเรียบร้อย ปัญหาที่พบความเสี่ยงระหว่างการส่งสินค้าสำหรับการซื้อขายสินค้า SOF ความเสี่ยงส่วนใหญ่อยู่ที่ผู้ซื้อ แต่บริษัทในฐานะผู้ขายยังต้องมีข้อควรระวังอีกมากดังนี้ ผู้รับสินค้าล่าช้าทำให้พื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอ การเปลี่ยนแปลงเอกสารระหว่างการดำเนินการ สินค้าเสียหายระหว่างโหลดก่อนการส่งมอบ มีการซับซ้อนที่ต้องสื่อสารกันหลายฝ่าย เช่น ฝ่าย Freight Forwarder Customer Broker
เราก็ได้เข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการส่งออกแล้วนะครับ ขอขอบคุณบริษัทคอมพาร์ทคอมเพรสเซอร์เทคโนโลยีที่ให้ความรู้มากๆครับ ขอบคุณครับ
Thank you.